วันนี้มาพูดคุยกับพี่น้องในประเด็นที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งที่มีกลุ่มการเมืองออกมาพูดถึงเรื่องการยกเลิกรัฐราชการรวมศูนย์โดยอ้างว่ากระจายอำนาจสิ่งที่ผมต้องพูดคุยกับพี่น้องและตั้งเป็นคำถามคือสิ่งที่คนกลุ่มนี้คิดอยู่นั้น นั่นคือการกระจายอำนาจ หรือการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองการกระจายอำนาจที่ผ่านมาคือกระจายอำนาจมาที่ส่วนท้องถิ่นแต่การที่เขาจะยกเลิกผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเท่ากับกำลังจะยกเลิกโครงสร้างการบริหารส่วนภูมิภาคไม่ได้เรียกว่ากระจายอำนาจอย่างนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองคำถามถามว่าและอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราต้องยอมรับนะว่าขณะนี้มีกระบวนการที่จ้องล้มล้างการปกครองของประเทศมีกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากราชอาณาจักรไปสู่ระบบที่เลียนแบบฝรั่งเศสหรือเป็นระบบที่เลียนแบบอเมริกาวันนี้คนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะเอาระบอบประชาธิปไตยของฝรั่งเศสของอเมริกามาใช้ในประเทศไทยมันจึงผิดฝาผิดตัวผมจึงตั้งเป็นประเด็นให้พี่น้องเข้าใจว่า พวกท่านต้องการกระจายอำนาจหรือท่านต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองแต่เอาคำว่ากระจายอำนาจมาใช้ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพูดคุยกับพี่น้องในประเด็นที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งที่มีกลุ่มการเมือง ออกมาพูดถึงเรื่องการยกเลิกรัฐราชการรวมศูนย์โดยอ้างว่ากระจายอำนาจสิ่งที่ผมต้องพูดคุยกับพี่น้องและตั้งเป็นคำถามคือสิ่งที่คนกลุ่มนี้คิดอยู่นั้น นั่นคือการกระจายอำนาจ หรือการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองพี่น้องอย่าสับสนนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องกระจายอำนาจเราโอเคนะในหลักการเพราะว่าขณะนี้มีการกระจายอำนาจอยู่แล้วผมต้องเท้าความนิดหนึ่งคนกลุ่มนี้มีความพยายามที่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้คือหัวใจที่จะต้อง เอามาเชื่อมโยงแต่โชคดีที่มีการร้องศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยว่าชัดเจนว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้ เข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็เท่ากับว่าเขามีเจตนาที่จะทำลายและล้มล้างสถาบันเบื้องสูงแต่ช่วงนี้เขากลับมาเคลื่อนไหวอีกมุมหนึ่งเรื่องสถาบันเบื้องสูงปล่อยให้เด็กๆเคลื่อนไหวไปแต่ในระดับแกนนำของกลุ่มการเมือง หรือพรรคการเมืองก็แล้วแต่ ก็มาพุ่งเป้าเน้นมาที่คำว่ากระจายอำนาจเวลาฟังดูเรื่องกระจายอำนาจฟังดูแล้วมันก็โอเคนะเพราะว่ากระแสของสังคมโลกมันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจแต่ถ้าเรามาดูในประเด็นที่เขาย้ำก็คือต้องยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดยกเลิกนายอำเภอยกเลิกกำนันและผู้ใหญ่บ้านถ้าคิดให้รอบคอบเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความไม่ปกติเกิดขึ้นที่ผมต้องกล้าพูดแบบนี้เนื่องจากว่าประเทศไทยเรามีการกระจายอำนาจมา20กว่าปีแล้วตั้งแต่พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจตั้งปีพ.ศ.
2542 ได้มีการกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจไว้หลายเรื่องมากฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานกระจายอำนาจเรื่องการส่งเสริมคุณภาพชีวิตกระจายอำนาจเรื่องการจัดระเบียบสังคมกระจายอำนาจเรื่องการส่งเสริมการลงทุนการท่องเที่ยวการพาณิชย์กระจายอำนาจเรื่องการจัดการธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและมีการพูดถึงการกระจายอำนาจเรื่องศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้ ตามแผนขั้นตอนกระจายอำนาจก็ได้มีการกระจายอำนาจไปยังอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดดังนั้นเวลาพูดถึงกระจายอำนาจถ้ามีการเพิ่มภารกิจให้กับส่วนนี้มันยังโอเคเพราะมันเป็นสิ่งที่เขากระทำปฏิบัติมาตลอดแต่การที่อยู่ๆคุณจะมายกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดยกเลิกนายอำเภอพี่น้องต้องแยกนะฮะว่าภาพรวมโครงสร้างทางการปกครองของเราเราแบ่งบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นอันนี้คือสิ่งที่ทุกท่านต้องเข้าใจการกระจายอำนาจที่ผ่านมาคือกระจายอำนาจมาที่ส่วนท้องถิ่นแต่การที่เขาจะยกเลิกผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเท่ากับกำลังจะยกเลิกโครงสร้างการบริหารส่วนภูมิภาคอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่ากระจายอำนาจอย่างนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองที่ผมจะต้องพูดแบบนี้เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยว ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้แต่การใช้ภาษาที่ฟังดูแล้วน่าจะดูดีก็คือเรื่องการกระจายอำนาจแต่ดันเป็นเน้นเรื่องการยกเลิกผู้ว่ายกเลิกนายอำเภอยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องนึกภาพนะครับว่าการมีโครงสร้างราชการบริหารส่วนภูมิภาคผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเชื่อมโยงกับท้องถิ่นและเชื่อมโยงไปยังรัฐบาลส่วนกลางต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ในการดูแลประชาชนและร้อยเรียงความเป็นรัฐเดียวก็คือราชอาณาจักรไทย ดังนั้น ประเด็นที่ผมจะต้องย้ำกับพี่น้องเห็นภาพคือการยกเลิกการบริหารราชการส่วนภูมิภาคพี่น้องเห็นภาพไหมครับว่า ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงปล่อยให้มีการเลือกตั้งในอำเภอโดยตรงโครงสร้างส่วนกลางกับท้องถิ่นขาดออกจากกันทันทีต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระและแยกออกจากกัน คำถามถามว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราต้องยอมรับนะว่าขณะนี้มีขบวนการที่จ้องล้มล้างการปกครองของประเทศมีกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากราชอาณาจักรไปสู่ระบบที่เลียนแบบฝรั่งเศสหรือเป็นระบบที่เลียนแบบอเมริกาและถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาถ้าเราไม่เข้าใจเรานึกว่านี่คือการกระจายอำนาจมันไม่ใช่มันเป็นก้าว ย่าง แต่ละก้าวแต่ละก้าวเพื่อทำให้รัฐบาลส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นที่เขาอ้างว่ากระจายอำนาจเนี่ย มันห่างออกจากกันถ้าขาดผู้ว่าขาดนายอำเภอขาดกำนันผู้ใหญ่บ้านมันจะห่างออกจากกันและสุดท้ายแล้วแต่ละจังหวัดหรือแต่ละเมืองก็จะกลายเป็นอิสระก็คืออนาคตก็จะเกิดเป็นรัฐอิสระขึ้นมาซึ่งแน่นอนฮะเกิดถ้ากระบวนการล้มล้าง เบื้องสูงเกิดขึ้น กระบวนการตัดสายใยเชื่อมโยงของการปกครองส่วนภูมิภาคและอ้างว่ากระจายอำนาจ โครงสร้างต่างๆจะกลายเป็นจังหวัดต่างๆถูกแยกไปเลยครับพี่น้องสถานภาพความเป็นรัฐเดี่ยวหรือราชอาณาจักรจะถูกทำลายฮะอนาคต เมืองต่างๆเหล่านี้จะสามารถแยกเป็นรัฐอิสระของตัวเองได้มันอาจจะนำไปสู่การเกิดสมาพันธรัฐ ในอนาคต ตามที่คนบางกลุ่มต้องการก็ได้ผมจึงตั้งเป็นประเด็นให้พี่น้องเข้าใจว่า ตกลงพวกท่านต้องการกระจายอำนาจหรือท่านต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครอง แต่เอาคำว่ากระจายอำนาจมาใช้การที่ผมเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดเพราะ เราจับได้นี่ถ้าคุณต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่คุณใช้คำว่าปฏิรูป และมีผู้ใหญ่บางท่านไปร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาชัดเจนว่าคำว่าปฏิรูปที่มีการพูดถึง10ข้อนั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองวันนี้มาพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ แต่สิ่งที่กระทำยกเลิกผู้ว่ายกเลิกนายอำเภอ ยกเลิกกำนันยกเลิกผู้ใหญ่บ้านมันไม่ใช่กระจายอำนาจไปยังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่คุณกำลังตัดโครงสร้างการปกครองที่เรียกว่าการปกครองส่วนภูมิภาคเพื่อ ให้การเชื่อมโยงของเมืองต่างๆกับส่วนกลางหลุดออกจากกันสุดท้ายประเทศก็หนีไม่พ้น จังหวัดต่างๆก็สถาปนาเป็นรัฐของตัวเองขึ้นมาบ้านเมืองก็จะนำไปสู่ระบอบสมาพันธรัฐ หรือจะสหรัฐก็แล้วแต่ที่พวกเราจะเรียกวันนี้ที่เอาเรื่องนี้มาคุยให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อ เราต้องตามวาทกรรมเหล่านี้ให้ทันปากพูดบอกว่ากระจายอำนาจแต่สิ่งที่กระทำนั่นคือแผนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองของรัฐย้ำนะฮะเราคือราชอาณาจักร เราเป็นรัฐเดียว เราไม่สามารถแบ่งแยกแผ่นดินได้ ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ เพราะถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันก็จะนำสู่กลียุคของประเทศสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วถ้าเรามองย้อนนะครับพี่น้องมันผิดมาตั้งแต่ต้นครับพี่น้องถ้าพี่น้องจำได้ว่าปีพ.ศ. 2475 24 มิถุนายน ที่อ้างว่ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าพื้นฐานเดิมรากเหง้าของสังคมไทย คือ Kingdom หรือราชอาณาจักรแต่กลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นคณะราษฎร ที่มาเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ไปเลียนแบบฝรั่งเศส ย้ำนะฮะ ฝรั่งเศสเป็นสาธารณรัฐคุณเอาแบบฝรั่งเศสมาใช้ในประเทศไทยมันไม่ได้มันผิดฝาผิดตัวเลยฮะประเทศไทยต้องเอาระบบของอังกฤษ เพราะอังกฤษก็คือเป็นราชอาณาจักรเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเขามีหลายหลายรัฐเข้าด้วยกันก็เลยเป็น United Kingdom เราจะต้องเอาระบบแบบราชอาณาจักรของอังกฤษมาใช้ในประเทศไทยไม่ใช่เอาระบบสาธารณรัฐแบบฝรั่งเศส หรือเอาแบบสมาพันธรัฐของอเมริกา มาใช้ในสังคมไทยวันนี้คนกลุ่มหนึ่ง พยายามที่จะเอา ระบอบประชาธิปไตยของฝรั่งเศสของอเมริกามาใช้ในประเทศไทยมันจึงผิดฝาผิดตัววันนี้เราเห็นความชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณบอกปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจนว่านี่คือกระบวนการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณบอกต้องการยกเลิกรัฐราชการรวมศูนย์ ยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านยกเลิกนายอำเภอยกเลิกผู้ว่าและอ้างว่านี่คือการกระจายอำนาจมันไม่ใช่แต่สิ่งที่กำลังกระทำเนี่ยมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองและแทบจะยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคและทำให้แต่ละจังหวัดแต่ละเมืองเหมือนรัฐที่อิสระขึ้นก็เท่ากับว่านี่คือแผนที่คุณกำลังจะเดินไปสู่ความเป็นสมาพันธรัฐใช่หรือไม่ และผมเข้าใจว่าวันสองวันวันนี้พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านตื่นตัวกันเยอะมากได้มีการพูดคุยได้มีการไลน์มีการโทรศัพท์มาพูดคุยกับพวกเรานะว่าไม่เห็นด้วย กับการที่จะมีการยกเลิกสิ่งเหล่านี้ และหลายท่านพอที่จะมองเกมออกว่า มันหมิ่นเหม่ที่จะทำให้เกิดรัฐต่างๆใน ประเทศไทย และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยฮะเพราะเป้าหมายของระบบการปกครองก็คือต้องการให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีฮะ ไม่ใช่ตอบสนองความต้องการของใครบางคนบางกลุ่มและผมอยากจะย้ำนะครับว่า ความเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่สามารถเกิดด้วยธรรมชาติถ้าไม่มีการหนุนหลังจากองค์กรหรือมีต่างชาติเข้ามาสนับสนุน วันนี้พวกเราคนไทยครับเราต้องรักและหวงแหนแผ่นดินไทย รักและหวงแหนรากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีของความเป็นไทยครับผมมีอะไรผมจะมาเล่าพี่น้องฟังเพื่อตามสถานการณ์ให้ทัน อย่างน้อยๆวันนี้พี่น้องได้ตามให้ทันแล้วว่าปากที่บอกว่ากระจายอำนาจมันไม่ใช่ มันคือแผนเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ